สวัสดีครับ ผมนายเอกลุงหลู่นักศึกษาชั้นปีที่ สาม หลักสูตรศิลปศึกษา ภาควิชาศิลปกรรม คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่สำหรับงานศิลปศึกษานิพนธ์ชิ้นนี้นะครับผม มีชื่อว่าความทุกข์ จะมีแรงบันดาลใจ แนวคิด อุปกรณ์การทำงานยังไง เชิญรับชมได้เลยครับ
Sometimes this feels like an ending of a movie. If I'm just dreaming, then I'm hoping I can stay asleep. Know that no matter what,
แรงบันดาลใจในการ ทำงาน
after the closing scene,
มาจาก การได้รับอิทธิพลมา จากศิลปะในยุค
I'll be the only one to
คลาสสิก และจึงนำมาต่อ
love
ยอด เป็นศิลปนิพนธ์ในหัวข้อความทุกข์
you in my dreams. Sometimes it feels like I'll never have enough of you. When you're around me, you make every passing moment new.
แนวคิดในการสร้างสรรค์ผล งาน เป็นการแสดงความ ทุกข์
And when I'm not with you, I know you'll still agree.
ทรมาน ผ่านสีหน้าและ อารมณ์ ที่ มนุษย์บางคนไม่สามารถที่จะปล่อยวางในเรื่องบาง
I'll be the only one to
เรื่องแต่กลับมาคิดจน
love
ทำให้ลืม
you in my dreams. Oh
ปัจจุบันอนาคต
my,
เพราะมัวยึดติดเกี่ยวกับ
I swear
อดีต
I can't stop looking into those eyes.
ศิลปะในยุคคลาสสิกแบ่งเป็นสองยุค
I'm lost,
ได้แก่
maybe I'm hypnotized.
หนึ่ง ศิลปะยุคกรีก
'Cause the way you look with these pink skies as the sun drifts away tonight.
สอง ศิลปะยุคโรมัน
Just hold tight,
ขั้นตอนแรกนะครับจะเป็นการรองพื้นเพื่อไม่ให้เฟรม ผ้าใบของเราดูดสีมากจนเกินไป
'cause when you're in my arms it feels right.
ขั้นตอนต่อมานะครับจะเป็นการร่างภาพ
You know there ain't no place I'd rather be.
พร้อมกับการไล่น้ำหนักแสง เงาให้เกิดมิติมากขึ้น
Just dance with me
ขั้นตอนนี้ก็เหมือนกันครับ การระบายชั้นแรกเพื่อให้สีเกิดความหนาแน่นมากขึ้นครับ
all night, 'cause baby nothing else feels like you.
ขั้นตอนต่อมาจะเป็นการลงสีชั้นแรกนะครับ สีที่เราใช้จริงๆ
You, nothing feels like you.
จากนั้นเราก็จะมาเก็บพื้นหลังให้ทั่วทั้งภาพนะครับ
You, no, there ain't no place I'd rather be. Just dance with me all night, 'cause baby nothing else feels like you.
แล้วจากนั้นเราก็มาเก็บราย
I got that feeling like we're young and it's a summer fling.
ละเอียดที่อยู่ใกล้ตาที่สุดนะครับ
But I've been hurt enough to know I love you differently. I think I finally found someone who won't disagree. I'll be the only one you keep loving in your dreams. Oh my, I swear I can't stop looking into those eyes. I'm lost, maybe I'm hypnotized.
จากนั้นเราก็มาเก็บรายละเอียดแต่ละจุดให้
'Cause the way you look with these pink skies as the sun drifts away tonight.
สมบูรณ์เลยนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับในการเก็บรายละเอียดทั้งภาพ
'Cause when you're in my arms it
หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแก่ผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ